สวยวายมา อุ๊ย รอบนี้วายสามตัวเลยคูณสิบแปดไปดี สองพันเก้าร้อย นะคะทุกคนนะ อ่ะ เงินรางวัลก้อนโตเข้ามาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้โห สวยๆเลยนะคะทุกคนนะ อ้าว วันนี้เล่นแล้วได้กำไรทุกคน โอ้โห ขึ้นกันแบบรัวๆเลยนะคะเพื่อนๆ สองพันเก้า
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเกมค่ำคืนค็อกเทลนะ หรือว่าเกม Cocktail Night ในค่าย พี จี นะคะ เป็นเกมใหม่ของค่าย พี จี นั่นเองนะคะเพื่อนๆนะ อ่ะวันนี้นะเราเนี่ยก็เอาทุนมาที่น้อยนิดเหลือเกินนะคะเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดบาทนะคะเพื่อนๆนะ ก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆช่องเรานะคะทุกคนเกมนี้นะคะขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่สี่บาท สูงสุดอยู่ที่สี่ร้อยนะคะ เราเคยลงไปละรอบหนึ่งวันนี้ก็เป็นรอบที่สองนะคะที่เราจะเล่นเกมนี้เนาะมา เดี๋ยวเปิดมาที่ bet ยี่สิบนะคะ หมุน auto ไปสักสามสิบทีก่อนก็แล้วกันนะคะเพื่อนๆ เอ้าเปิดมาจากโอ้โหทุกคนเปิดมาดอกแรกเข้า free spin เลยนะคะทุกคนนะ free spin สิบรอบนะจ๊ะทุกคน อ่าเลิศอยู่นะแม่นะคะมาทุกคน ได้อยู่นะ เออเอาวายมาสองตัว คูณสี่ไปดิแปดสิบบาทนะเพื่อน คูณสี่มาอีกร้อยยี่สิบนะคะทุกคน โอ้โห ไปจ้าไปจ้าหกร้อยบาทนะคะเพื่อนๆ อ่าสวยเงินรางวัลก้อนโตเข้ามาแล้วนะคะทุกคนนะ อ่าได้อยู่ได้อยู่ทุกคนไปให้มันคำนวณกันไปยาวๆนะจ๊ะ โอ้โหทุกคนเลิศอ่ะหกร้อยสิบห้าบาทนะคะเพื่อนๆ ไปต่อจ้ะเหลือ free spin อีกแปดรอบนะคะทุกคน เอ้า scatter ฟรีในฟรีหรือเปล่าดอกนี้ฟรีในฟรีหรือเปล่า ฟรีในฟรีหรือเปล่าทุกคน โอ้โห scatter อยู่ด้านบนมันไม่ไหลลงมาเพื่อนๆถ้ามันไหลลงมานี่น่าจะได้ฟรีอยู่นะเออ อ่าโอเคนะคะทุกคนนะเราได้อยู่นะทุกคนได้มาแปดร้อยยี่สิบบาทนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็คือได้กำไรมาละเรียบร้อยละกำไรก็จำนวนหนึ่งละตอนนี้นะคะเพื่อนนะเดี๋ยวเราจะปรับ bet กันเป็น สัก bet เท่าไหร่ดี bet ยี่สิบแปดบาทละกันนะคะหมุน auto ไปสักสามสิบทีเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆเราจะยังไม่ปั่นเองนะเราจะหมุนอัตโนมัติไปเลยนะคะทุกคนนะ มาดูว่าจะรอดหรือเปล่านะคะวันนี้ <coughs> เจ็บคอนิดหน่อยนะเพื่อนๆอ่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่สนใจนะคะอยากจะมาลองเล่นนะคะก็คลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์เข้าไปกันได้เลยนะทุกคนนะเราปักหมุดลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วถ้าเพื่อนๆสนใจอยากมาเล่นนะคะก็คลิกลิงก์เข้าไปกันได้เลยนะคะตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะคะสำหรับเพื่อนๆสมาชิกใหม่ด้วยนะคะถ้าสนใจนะก็ add ไลน์เข้าไปหาแอดมินกันได้เลยเนาะนะเพื่อนๆคูณสองไปมาห้าสิบหกบาททุกคน ดอกนี้มาอีกนะคะ อ่าไหลกันไปไหลกันไปนะคะเพื่อนๆ รอดหรือเปล่าเฮ้อกับเกมใหม่นะคะแต่ว่างวดที่แล้วที่เราเล่นไปนี่ได้อยู่นะทุกคนเออได้กำไรอยู่นะได้มาครึ่งต่อครึ่งของทุนเลยอะสวยคูณสองไปหนึ่งร้อย <coughs> ได้มาร้อยสามบาทนะเพื่อนๆ คูณสองไปสี่สิบสี่ วายมาสองตัวอุ๊ยโอ้โหไม่เรียงกันเลยอ่ะ เคมาเออเคมาสวยเรียงสวยเรียงสวย ปรับ bet กันนิดหนึ่งทุกคนยี่สิบแปด bet ยี่สิบแปดไม่รอดนะคะ bet ยี่สิบแปดไม่รอด สักอืมสามสิบสองไหม มาสัก bet สามสิบสองแล้วกันทุกคน อ้าว scatter เข้าอีกหรือเปล่าเข้าอีกหรือเปล่าเข้าหรือเปล่าทุกคน อุ๊ยแถวสุดท้ายแถวสุดท้ายแถวสุด โอ้โห scatter ผ่านไปแบบไม่มีเยื่อใยอะยังมีให้ลุ้นอยู่เพื่อนๆมีให้ลุ้นอยู่ ยังมีให้ลุ้นอยู่เออสวยมาร้อยยี่สิบแปด scatter เข้าหรือเปล่า scatter มาเถอะโอ้โหยังยังอะ ยังอีกยังเหลืออีก โอ้สวยทุกคน scatter เข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆ <coughs> อาจ้ามาเข้า bet สามสิบสองบาทนะคะทุกคนมา free spin เข้ามาแล้วนะคะได้กำไรเดี๋ยวเลิกเล่นเลยนะคะทุกคน ไหนๆก็มาแล้วนะ ชึบคูณสี่ไปเออสี่ร้อยเก้าบาททุกคน อือหือ สวยวายมาอุ๊ยรอบนี้วายสามตัวเลยคูณสิบแปดไปดี สองพันเก้าร้อย นะคะทุกคนนะ อ่ะเงินรางวัลก้อนโตเข้ามาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้โห สวยๆเลยนะคะทุกคนนะอ้าววันนี้เล่นแล้วได้กำไรทุกคน โหขึ้นกันแบบรัวๆเลยนะคะเพื่อนๆ สองพันเก้าร้อยสิบห้า บาทนะคะเพื่อนๆนะโอเค <coughs> เราก็ได้มาทั้งหมดนะคะสิบ free spin เนาะเราได้มาทั้งหมด สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะเพื่อนๆนะโอเค ก็เอาทุนมาเจ็ดร้อยนะคะได้มาขนาดนี้นี่ถือว่าคุ้มแล้วนะคะเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆสนใจอยากมาลองเล่นนะคะลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยกดคลิกเข้าไปกันได้เลยเนี่ยเพื่อนๆนะแล้วก็ตอนนี้นะคะมีทั้งสูตรจาวิทแล้วก็กลุ่ม bonus time ให้เพื่อนๆได้เข้านะคะเพื่อนๆนะถ้าสนใจก็ add ไลน์มาหาแอดมินกันได้เลยเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะพอแค่นี้แหละถ้าเพื่อนๆสนใจก็คลิกลิงก์มาตามที่บอกได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย